สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนาะก็เป็นวันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะคะ วันนี้เนี่ยที่แถวที่วัดแขกเขาก็จะมีงานในเรื่องของการบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะบรมครูนะคะ แล้วก็เป็นองค์ปฐมบูชานะคะ เวลาจะทำพิธีใหญ่ ๆ หรืออะไรก็ตามนะคะ ต้องบูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอ เพื่อให้ ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรคเนอะแล้วก็จะไหว้ในเรื่องของเทพดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ด้วยนะคะ เนาะก็เป็นการที่ ขออนุญาตนะคะ ต่อองค์มหา เทวีเนาะแล้วก็มหาเทพทั้งหลายให้มาประดิษฐ์ ทั้งหลายที่ประดิษฐานที่วัดนะคะ ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันนวราตรีนะ ก็มาค่ะ เราถ้าอยู่ในช่วงเทศกาลนี้เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราจะไม่หยิบไพ่เทพคติที่เป็น พระแม่นะคะ พระแม่ตรีสตินั่นเอง มาอ่านไพ่กันนะคะ ใน random แรนใจของเรานะคะ วันนี้ก็ จะอ่านสั้นๆไม่ยาวมากนะคะ พยายามจะไม่ให้เกินแบบ10 นาทีอะทุกคน <laughs> จะทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ถามอย่างนี้ก่อน เพราะแบบ บางทีแม่หมอก็อ่านเกินตลอด นะคะ แต่ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พยายามจะมาทุกวันเนี่ยนะ ไม่ได้แบบ พยายามไม่ขาดอ่ะ มาสม่ำเสมอ โอเค ขอสับไพ่นะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์นะคะ ที่อยู่ณหิ้งแห่งนี้นะคะ ขอให้คนที่เข้ามาดู random นี้นะคะ ได้ ฟัง random ที่ตรงนะคะ กับ คนที่เข้ามาดูคลิป แต่ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็ฟังเป็นนิทานได้ฟังต่อได้เรื่อยๆนะคะ ไม่เป็นไร เนาะอย่าเก็บไปคิดมากค่ะ ถือว่า ได้มา ฟังนิทานหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับความรักความใจ คนเราเนี่ย เอาจริงๆนะรีสังเกตแล้วนะคะ ว่าการที่แบบเรามีรักที่ดีอ่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ มันก็จะทำให้ดีขึ้นตามขึ้นไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงิน เพราะว่าเราไม่ต้องมาห่วงเรื่องความรักแล้วนะคะ จริงหรือเปล่า ถ้าจริงก็มาเมนกัน มาค่ะ คุณและเขานะคะ เป็นยังไงขอ3ใบนะคะ พระวิษณุค่ะ พระแม่สตรี พระแม่ตุลสี แล้วก็พระศุกร์นะคะ เอ๊ะพระศุกร์จริงอ่ะพระศุกร์ พลังงานฝั่งเขานะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ที่ผ่านมาค่ะในพลังงานของเขาอ่ะ เขาพยายามที่จะแก้ไขเนาะพยายามที่จะ ปรับแก้ สิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองค่ะ เพราะว่าจากที่เห็นจากหน้าไพ่อ่ะ ลี่เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะหลุดพ้นน่ะ เช่นนิสัยที่ไม่ดีของเขา เขาพยายามที่จะปรับแก้อยู่นะตอนเนี้ย นะคะแต่จะปรับแก้ได้ไหมนั้นคือก็ต้องดูค่ะลี่ขอไพ่ใบหนึ่งปรับแก้ได้ไหม ยัง พยายามปรับแก้แต่อาจต้องใช้เวลานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักในแสงสีเสียงอยู่นะคะยังหลงกับสิ่งที่เป็นแบบ ปัจจัยภายนอกอ่ะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่ ศรัทธาซื่อสัตย์ในความรักเนาะ ในขณะเดียวกันตัวคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกัน อยากดูขยายมาซิว่าเป็นยังไง จากหน้าไพ่นะ ตัวคุณน่าจะไปเจอ บางสิ่งบางอย่าง ที่ toxic ในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณเนี่ยจะต้อง ก้าวออกมาจากในความสัมพันธ์นี้ค่ะเพราะว่าพระแม่สตรีขึ้นมาคือการที่รักษาเกียรติ ในเรื่องของความรักหากว่าฉันรักษาในเรื่องของเกียรติและความรักแล้วนั้นเนี่ยแล้วฉัน ก็เต็มที่ละ ฉันพยายามดูแลเธออย่างสุดยอดละด้วยความนุ่มนวลหรือความเป็นกุลสตรีหรือถ้าผู้ชายเข้ามาดูฉันก็พยายามสุดฤทธิ์ละกับการดูแล เธออย่างดี แต่ถ้าเธอยังแบบปรับนิสัยไม่ได้แก้ไขนิสัยไม่ได้ณจุดเนี้ยฉันก็ขอ แบบเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่า นะคะถ้าตรงดูต่อถ้าไม่ตรงก็ดูต่อได้อย่างที่แม่หมอบอกนะจ๊ะเป็นการสนับสนุนกันเนาะ อ่ะมาเดี๋ยวเราจะอ่านอย่าง เร็วนะคะพลังงานฝั่งคุณนะคะ พลังงาน Wheel of Fortune เนาะ คุณเลือกที่จะไปเปลี่ยนโชคชะตาตัวเองนะคะ ไปทำอย่างอื่นแทนที่แบบมีคุณประโยชน์มากกว่า หรือให้ค่าทำสิ่งที่ทำแล้วมีค่าต่อตัวเองและผู้อื่นดีกว่า ไพ่ใบนี้เหมือนกันช่วยเหลือ หรือแบบเอาตัวเองที่คิดว่ามีค่าตรงไหน ฉันจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีค่ากับจุดๆนี้คุณก็ไม่อยู่นะคะ พลังงานฝั่งเขาเป็น พัด อ๋อแล้วทำไมรีบเปิดอันนี้ขึ้นมาเฉยเลย พัทันวตรีนะ แล้วเรารีบหยิบ คือมือรี่เผลอไปหยิบไง ชาลีออตขึ้นมาอ่านเลยละกัน ก็คือเหมือนมีตัวเลือกในความสัมพันธ์เนาะ แล้วแบบ ไปหาตัวเลือกใหม่ๆในความสัมพันธ์นะคะ มากกว่าที่จะเป็นคุณเนาะ ชัดเจนมากเลยพลังงานฝั่งเขา นะคะ อ่ะ แล้วพลังงานฝั่งคุณน่ะ ตัวคุณเป็นคนมีเซนส์นะ บางคนเป็นหมอดูมาดูด้วยก็ได้นะ หรือบางคนก็ชอบมีหมอดูประจำตัวที่แบบ ดูบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบทักแม่นอีก รู้อีกนะคะ เห็นอีก เขาไปทำอะไรไกลๆที่ไหนอย่างไร ดันแบบไปสืบไปส่อง รู้นะ ฉันเห็นนะ เธอทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเซนส์สัมผัสที่ดี บางคนมีเซนส์สัมผัสจาก ข้างในตัวเองนะคะ แต่บางคนก็ไปปรึกษาหมอดูที่ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำนะคะ พอสมควรเลย บางคนตัวคุณเป็นหมอดูด้วยซ้ำ <laughs> ใครเป็นหมอดูบ้าง แล้วมาดูคลิปนี้ หรือฝึกอ่านไพ่อยู่ นะ แล้วคุณแบบรู้ว่า ว่าเขาแบบไปทำก็ลอก็ติดกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ พลังงานฝั่งเขาขึ้นมาเป็นไพ่เดอะซัน ไพ่เดอะซันกับความหลงไหลเนี่ยลี่รู้สึกว่าถ้าใครมองแค่ไพ่ใบนี้ก็อาจจะบอกเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยลี่กลับมองว่าพอผสมกันแล้วอะเขายังหลงในเรื่องของความสนุกสนาน ยังหลงในเรื่องของความที่แบบ ไม่โตอ่ะ บางคนไปหลงในเรื่องแบบหลงผิดอ่ะ เห็นความสนุกตรงหน้าอันฉาบฉวยอันสั้นๆน่ะ เป็นสรณะ เป็นแบบ ยึดเป็นสิ่งที่แบบ ก็มันดีต่อใจเขาเขาเลือกแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เนาะเพราะว่าพลังงานนี่ขึ้นมาตั้งแต่หัวข้อแล้วนะ ที่ขึ้นมานะคะ ต่อมาพลังงานฝั่งคุณขึ้นยังไงต่อ คุณโห คุณทรงคุณค่ามาก พลังงานพระแม่ขึ้นมาทุกคน อ่ะถ้าใครมาดูคลิปนี้นะรีบบอกเลยว่า ถ้าใครเนี่ยมีการบูชานะคะพระแม่ในช่วงของนวราตรีเนาะอะไรที่ไม่ดีก็จะออกจากชีวิตเราไปนะคะเนาะไม่สามารถที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้อีกเนาะให้พระแม่ช่วยปัดป้องแล้วก็ช่วยให้สิ่งที่แบบ คนไม่ดีคนที่เข้ามาแล้วแบบ ทำให้ชีวิตเราแบบรู้สึกแย่ค่ะ ออกไปจากชีวิตเนาะถ้าเราจะไปอยู่เรา จะต้องไปอยู่กับสิ่งที่พื้นที่ที่เขาให้คุณค่าเราอะ แล้วก็พลังงานใบนี้ลี่ขอขยายอีกนิดนึงค่ะ คุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้ถ้าคุณบอกว่า คุณ มีความรักที่ไม่ดีคุณก็จะไปเจอความรักที่ดีค่ะ เนาะ ก็ดูนะพลังงานหลังจากวันที่12ไปเนี่ยก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะ เปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วพลังงานขึ้นมาฝั่งคุณด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยคือแบบ สิ่งที่ดีๆ เห็นไหมพระทักษะความเย่อหยิ่ง ตัวเขาเนี่ยไปหลงในหลงอย่างที่บอกไปพอหลงเสร็จปั๊บเป็นยังไง เชื่อในตัวเองมาก เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองแต่ไม่คิดว่าศักดิ์ศรีที่ตัวเองหลงอยู่นั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะค่ะ พระทักษะเนี่ยถ้าใครไปดูประวัติก็จะแบบรู้เนาะ แล้วก็ เหมือนเกิดโทษอะค่ะเวรกรรมก็อาจจะเข้าตัวในเรื่องอะไรบ้าง การที่เขาเป็นแบบนี้นะสิ่งที่เขาจะเจอคือ เขาจะป่วยนะคะไม่ป่วยทางจิตก็ป่วยทางกายแต่เท่าที่ลี่มองเรียกว่าป่วยทางจิตใจป่วยทางด้านความคิดป่วยด้านทางสมองนะคะอารมณ์ก็อาจจะไม่เสถียรเวลาเจอใครอะค่ะก็เจอแต่คนที่ใส่หน้ากากเข้าหาเขาไม่มีใครที่เป็นมิตรภาพหรือจริงใจกับเขาเท่าที่ควรนะคะจากไพ่ขึ้นมา อ่ะ ต่อมาค่ะอยากดูบทสรุปไหมว่าบทสรุป คุณจะเป็นยังไงบทสรุปเขาจะเป็นยังไงนะคะมาดูกัน บทสรุปฝั่งคุณค่ะขอ3ใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกันเขาออกไปจากตัวคุณนะ เนาะไม่เป็นไรนะคือถ้าวันนี้คุณเสียใจคุณร้องไห้ออกมาเลย แต่เรียกว่าสิ่งที่คุณเคารพและนับถือค่ะไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามนะ จะไม่ให้เขาอะค่ะเข้ามาใกล้เราได้เพราะการที่เข้ามาใกล้เนี่ยแล้วทำให้คุณต้องเสียน้ำตาหรือร้องไห้อะ เราบางทีเราอาจจะอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขมากกว่า เราอยู่กับ เนี่ยค่ะ บริวารเพื่อนฝูงมิตรภาพที่ดีแค่นี้บางทีมันก็ทดแทนกับสิ่งที่เราขาดหายไปในเรื่องของความรักได้แล้วนะคะอ่ะต่อมาพลังงานฝั่งเขาล่ะคะจะเป็นยังไงขอ3ใบ บทสรุปฝั่งเขาที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะ เขาคิดว่าเขาเดินเกมถูกนะเขาคิดว่าเขาจับ สิ่งที่มันดีแต่สิ่งที่ไปจับอะรีกลับมองว่าเห็นไหมไปจับผิดอันสีขาวไม่ได้จับจับสีดำนั่นแปลว่าเขามองคนผิดเนาะ หรือมองอะไรที่มันแบบ เส้นทางผิดๆอะ คิดว่าตัวเองเจ๋งคิดว่าตัวเองแน่แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่ตัวเองไปเลือกหรือสิ่งที่ตัวเองไปทำอะค่ะ มันกลายเป็นว่าไม่ได้ส่งเสริมเขาเลยนะคะ มีแต่ทำให้เขาแบบ เข้ามาเป็นบทเรียนชีวิตเขาด้วยซ้ำ บางคนจะต้องไป take care ดูแลเขา บางคนจะต้องไปแบบ ไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นตัวเองอะอยู่กับคุณอะเขาอาจจะเป็นตัวเองเนาะแต่อยู่กับคนคนอื่นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันกลับแบบไม่เป็นตัวเองอะค่ะ อันนี้จะเป็นบทเรียนสอนเขานะสุดท้ายเขาก็จะไม่ได้แบบเหลือใครในชีวิตอะ พอเขาเป็นแบบนี้ไงเป็นที่เขาเป็นเขาแบบนี้นะคะโอเคเนาะวันนี้บทสรุปไพ่ก็ประมาณนี้นะคะใครที่เข้ามาดูแล้วพลังงานมันตรงมันใช่นะคะมาเม้นบอกกันหน่อยแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ตรงก็มาเม้นกันได้นะคะคือเป็นชุมชนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ สำหรับเราก็คือเป็นสิ่งที่แบบ เป็น สังคมที่มาเม้นกันน่ารักน่ารักอ่ะเนาะ ไม่แบบ ไม่หยาบคายจนเกินไปหรือแบบ ไม่ดูแบบเป็นคอมเมนต์ที่ดูแบบโหดร้ายจนเกินไปนะนะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้เนาะฝากติดตามเยอะๆเลยนะคะกดแชร์กดอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ